มีแต่อะไรน่าเบื่อหมดเลย ทำอะไรเดีย ฮะ
ดูช่อง BossggAFK All Content All Everything สิ
ฮะ นายบอกว่าดูช่อง GFK All Content Everything เหรอ เออเป็นช่องอะไรอ่ะ
นายพลาดมานานแล้วนะ นายโชคดีมากเลยที่เพิ่งรู้จัก
ฮะ บอกว่าฉันพลาดนานเหรอ โชคดีมาก โอ้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดให้ถึง หนึ่งพัน subscribe ด้วยล่ะ บ๊ายบาย
โอเค เนาะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแหละทุกท่านด้วยกันเนาะวันนี้เราอยู่วันนี้อยู่กับผม BossggAFK นั่นเองซึ่งวันนี้เราอยู่กับ เดี๋ยวผมทักทายผิดโทษทีอ่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแหละทุกท่านด้วยครับอยู่กับผม BossggAFK นั่นเองซึ่งวันนี้เราอยู่กับ Among Us นั่นเองเนาะ ก่อนที่จะไปเริ่มเกมนี้เรามาทำความรู้จักกับรายละเอียดก่อนนั่นเองเนาะและเป็นการปิดฉากเกมนี้นั่นเอง แต่ผมยังเล่นอยู่นะบอกก่อน โอเคอันนี้คือโหมดการเล่นเอง Among Us เกมที่ ทีมไม่เวิร์กอ่ะป้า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 โอเคอ่ะป้าอ่ะเดี๋ยวขออ่านแบบ แบบให้ทั้งโลกแบบ ให้อันนี้คือแบบให้คนที่เข้ามาเท่านั้นอันนี้ให้คนทั้งโลกอะไรพวกนี้นั่นเอง โอเค รูปเท้าก็คือแบบเหมือนเตะอะไรพวกนี้ อันนี้คือ The Creams The Imposter นั่นเองทุกคนแล้วก็คนธรรมดาแล้วก็ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคมาละ อ่าแล้วก็ แล้วก็อย่างนี้อ่าโอเค นี่คือทั้งหมดของ How to Play นั่นเองหรือเล่นอย่างไรส่วน เฟพีก็อ่ะเราไปเล่นด่านแรกกันดีกว่านั่นเองว่ามันคือเหมือนเหมือนแบบ แบบเล่นแบบไม่ใช้เน็ตนั่นเองอ๋อตอนแรกก็ต้องใช้เน็ตอันนี้คือแบบพวกทัสนั่นเองอ๋อซึ่งเราเอาไปทำที่หลังนั่นเองอ่ะ เพราะนั้นเราไปบ๊ายบายก่อน โอเคเนาะวันนี้เราจะมาอยู่กับรีวิวของไม่แปลกด้วยนั่นเองอ่ารีวิว เซิร์ฟเวอร์แบบ โอเคเลือกเซิร์ฟแล้ว เออ เซิร์ฟมีปัญหาโอเคเราจะมาลองหมด ด่าน plus เออแป๊บนึงนะ โอเคเนาะเราจะมาอ่านเออเราจะมาลองด่าน plus สักอย่างอะไรเนี่ยเหรอ ซึ่งเราก็จะทำเหมือนกันเลยกับด่านด่านที่แล้วนี่เองด่านมือสักอย่างเลยเนาะ นั่นคือการอ่ามันคือคือการสลับกันเล่นนั่นเองซึ่งครั้งก่อนแบบเราเล่นเล่นเป็นคิมิกเยอะเกินไปนั่นเองเหรอซึ่งแปลว่าผู้ร่วม <coughs> ชะตากรรมนี่ของเรียกงี้ดีกว่า <laughs> โอเคตอนนี้เราอยู่ในอวกาศนั่นเองอ๋อซึ่งยังไม่บินไปไหนนั่นเองโอเคล่อ โอ้ยคนนี้มาเป็นทอครอบครัวเดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านชื่อหน่อยแอมอันซ่าล่ะ ไอไอซ่าไอซ่า ไอ้นี่ชื่อไอซ่าเหรอสวัสดีครับคุณไอซ่าเดี๋ยวเราต้องทักทายกันหน่อย ถ้าไอชามันจะคนละอย่างกันเลย ไอชามันจะเป็น H นั่นเองเหรอ แต่อันนี้มันสัตว์ ให้ เอ้ย กดลงไปเร็วไปหน่อย ให้อ่ะทักทายก่อน สวัสดีครับอ่ะกด กด โอเค กดแล้ว ให้ โอเค มา <coughs> ตาแรกผมว่าผิด impostor ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเค ตอนแรกเราจะอยู่ตรงฐาน โด โอ้ กลับกลับไปแล้วเราจะอยู่ตรงโดโดชิปนั่นเอง ซึ่งเหมือนเป็นฐานปล่อยนั่นเอง เราจะไปด้านซ้ายก่อนนั่นเองเหรอ เขาจะมีหลุมด้วย จากท่อระบายน้ำกลายเป็นหลุมนั่นเอง อันนี้แบบเป็นทางเดินอะไรบางอย่างโอเค เราสามารถเดิน รอบแต่มั้งไม่ได้ โอเค เราเป็น impostor เราสามารถเหมือนเรามีแสงตลอดเวลา <laughs> ห้องต่อไปคืออ่า อินอินเอาเราเข้าไงอ่ะ อ๋อต้องเข้านู้น อ่า อ๋อต้องเข้ามาบนนี้ โอเคเนาะอ่ะตรงนี้คือ electric นั่นเองเหมือนกับแปลว่า แปลว่าไฟฟ้า เฮ้ยเพื่อนเราไม่ฆ่า โอ้หมันไส้ว่ะ โอ้เราใช้ไม่ได้อีกเราต้องรอ cooldown ปิดประตูได้ โอเค อันนี้ในห้องไฟฟ้านะท่านผู้ชม โอเค อันนี้คือห้องทั้งหมดของไฟฟ้า อันนี้ อันนี้ห้อง security นี่ยังเหมือนห้อง โอ้โห นี่มันเล่น Five Nights Freddy อยู่ใช่ไหมเนี่ย เอ่อคำนี้น่าจะแปลว่าเหนือหรือใต้นั่นแหละ หรือตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่รู้ อันนี้ซีซีอะไรก็อย่างเนาะ อันนี้ เนี่ย อันนี้น่าจะแบบตะวันออก คำแรกนี่แปลว่าตะวัน สักอย่าง อันนี้เหนือ เฉียงเหนือ เฮ้ย ไอสีฟ้า ไอสีน้ำเงิน สีเงิน โอเค กูเห็นสีน้ำเงิน ติด เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวขอพิมพ์ก่อน I C ถ้าจะเขียนว่า dark blue มันมีสีมาไหม มีว่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียน dark blue dark B L U ไม่ถึงผมจะเขียนว่า blue เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มี I มี U E I C W D ฉันเห็นสีน้ำเงินตาย อ่าอ่าโหวตสีม่วง โอเค ยังไม่ยังไม่ถึงเวลาโหวตแม่ตกใจนะโหวตอยู่แล้ว โหวตม่วงโหวตม่วง <laughs> เฮ้ยโหวตโหวตคนแรกเลยว่ะ เราต้องจัดการศัตรูไปหนึ่งคนนั่นเอง เราคือ impostor โอเคเนาะ เซิร์ฟเวอร์นี้เหมือนวันนั้นเวลาจะพิมพ์ภาษาอังกฤษมาน้อยหน่อย ไอเหลือง skip ว่ะ เราต้องจัดการสีขาวสีม่วง ซึ่งสีม่วงไปแล้ว อันนี้คือบ่อความตายนั่นเองเหรอ โอ้โหแบบบายอะไรเงี้ย ชนะแล้วเหรอ โอเคเรากดออกนั่นเองอ๋ออ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิว map ต่อนั่นเองอ่ะรอแป๊บ ซึ่งผมอาจจะเล่นแค่สองตาหรือ หรือรีวิว map จนจบนั่นเองเพราะเนื่องจากว่า เออ จะรีวิวอย่างนี้นั่นเองอ่ะอ่าโอเค มาแล้ว Lead me please หรืออาจจะทำ challenge อะไรก่อนก็ได้นะ ก่อนที่ผมจะจากเกมนี้นั่นเอง อ่ามาแล้ว อืม ได้ข่าวว่าจากเป็นคลินิกไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไร เฮ้ยไอ้นี่ลูกมาเป็นสัตว์เลี้ยงเลย โอเค เราจะมารีวิวห้อง โอเค ห้องอิเล็กทรอนิกส์รีวิวไปแล้ว ห้อง Security รีวิวไปแล้ว ไอ้ตรงนี้ อันนี้ อันนี้รีวิวแล้ว Security แปลว่าเหมือนอ่าห้องนี้ไม่ใช่นี้ไป เป็นห้องแบบปลอดภัยนี้ อันนี้ โอ ทู นั่นเอง โอ ทู ย่อมาจากอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็น bathroom ไม่ใช่ดิ บอลบอล room มันแปลว่าห้องท่อมั้งถ้าถ้าไม่ผิดนะ อันนี้ห้อง โอ ทู เหมือนกัน เป็นห้อง โอ ทู น่าจะย่อมาจากเอ่อออกซิเจนนั่นเอง คือใครเรียน ธาตุต่างๆ น่าจะรู้ โอเค เราลงท่อได้ เอ้ย เราลงหลุมได้ โอเค มาตรงนี้ ไม่มีเสียงเป็ดเป็ดโถงอย่างนี้ด้วย มันเห็นปะวะ ไปไป โอเค เรามารีวิวต่อกันเองเนาะอ่ะ ต่อไปเราไปแลบนั่นเอง อ่ะขึ้นกระบวนก่อนกันแหละ มันเหมือนทั้งสองฝั่งเลย อันนี้น่าจะเป็นแบบ เอาไว้ซ่อมตรง อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแบบ ใช่ด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ มันน่าจะแบบเป็น task ธรรมดานี่เอง task แปลว่าภารกิจอะไรพวกนี้ เข้าไปได้อีก อ๋อต้องเข้านี้ มีหลุมด้วย เฮ้ย จะปล่อยจรวดจะปล่อย โอเค เราปล่อยเชื่อใจก่อน อันนี้ห้องแลบนั่นเองอ๋ออ่า อยากจะเล่นไปคลิปอีกรอบหนึ่งแล้วก็จบเกมเลย โอเค เอ้ย แล้วก็จบการรีวิวแบบนี้นั่นเอง แล้วก็ไปรีวิวระบบเกม อ่ะลืมบอก ลืมบอกไปว่าเวลาเปิดประตู อ๋อ ไม่ใช่นี่หว่า อ่ะ เรามาโผล่ด้านนี้ก่อน อันนี้คือดินส์เหมือนอารมณ์เหมือนกับ เอ่อ อันนี้ห้องสุ่มของอะไรไม่รู้ มันน่าจะพวกสุ่มท่าอะไรพวกนี้ อ่ะเราเข้าตรงนี้เข้าห้องแอดมินได้ อ่ะ เปิดแบบ ผมต้องรอพ่นยาอีก บอกเลยว่าจุดตรงนี้ตายแน่ มีตายอ่ะโอ้โอเคเราอยู่ห้องแอดมิน ดูสองฝั่งเลยเหรอ อ้าวทางนี้จะรอดเปล่าวะไม่รอด แบบเวลาฆ่าอะไรพวกนี้จะรอดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ โอ้ยขาวไอ้ขาวโอ้ยเหลืองเกือบตายอันนี้ห้องออฟฟิศนั่นเองอ่ะ มีหลุมด้วย ถ้ากด <laughs> ไม่ใช่เราลงปั๊บตายปั๊บอะไรแบบนี้อ่ะ โอเค อันนี้ห้องออฟฟิศอีกห้องหนึ่งอ่ะอันนี้สามารถกดปุ่มฉุกเฉินได้แบบ เอาไว้แบบเจอ impostor อะไรพวกนี้อ่ะ เดี๋ยวจะบอกอะไรให้ฟัง อ่ะกดห้องออฟฟิศตรงนี้ก็ได้ อ่ะประตู ทำอย่างนี้ได้ ตาดา ผมเล่นมายากลให้ท่านผู้ชมดูเองกันแหละ <laughs> หยอกหยอกหยอกเฮ้ยไอ้ม่วงไอ้แดงไอ้แดงปึ๊ด เฮ้ยกดกดผิด โอ้อ้าวไม่ ใครอะ no one คือผมยังไม่ทันเลือกอะไรเลย เหลือผมคนเดียวดีกว่า เอาจะรีวิวแมปสักหน่อยไม่เป็นไร เปิดห้องแบบ เราฆ่าเชื้อก่อน เอ้าไอ้ขาวมันคิดว่าผมแน่เลยว่ะ เฮ้ย yellow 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 ไอ้เหลือง ใครวะ ผมว่าระบบระบบเกมเริ่มเริ่มมีปัญหาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วยังไม่ทันโบนเลย ฆ่าต่อหน้าอย่างนี้เลยมันเนี่ย มันจะโกรธนะ เอามั่งไหม อยู่ด้วยกันแล้วเราไปรีวิว map ต่อดีกว่า ขอร้องแล้วขอขอกดสักหน่อยอย่ามาจัดรีวิวโมเลย ต่อไปเราแบบไปไอ้ตรงนี้ผ่านแล้วเราเหลือตรงนี้ สต็อก เนี่ยตรงนี้ แค่นี้แหละ ไอ้ตรงนี้ด้วย เฮ้ยไม่ค่าทางรถอ่ะ เราเกิดความหมั่นไส้ส่วนตัวนะคะเราจะให้ค่าทางมันลดเลย โอเคโอ้มาเป็นรูเลยว้าว เราข้ามแบบอ่ะเปิดอีกรอบ เอาเดี๋ยวสิ มีให้ทำตรงนี้ด้วยวะ โอเคอันนี้คือส่วนของเวนนี้บริเวณนี้นั่นเอง ไปมุดรูดีกว่า ข้ามมาได้เลย <laughs> ฮ่า อ่ะตรงนี้คือห้องสต็อกนั่นเองอ่ะเรามาดูบริเวณห้องสต็อกก่อนกันเนาะโอ้โหมืดเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ออกข้างนอกอืมเฮ้ยโฉปีด winner ชนะได้ไงก็ยังงงเหมือนกันนะไม่เป็นไรโฆษณาขึ้นเดี๋ยวจะเล่นเป็นคิมให้ได้คิมมี่หรือคิมมี่ก็ไม่รู้เราเล่นเป็นสีชมพูมันก็น่าเกลียดไปนะนั่นเล่นขาวแล้วกัน Read me please Read me please บอก read me แปลว่าอ่านฉันอ่านฉันหน่อยหรืออ๋อหรือแปลว่าไม่มีไมค์ <laughs> อ่ะโทษทีอ่ะแล้วไปโหไอ้ที่จะเล่นปรับแบบสูงสุดหมดเลยอ่ะใช่ไหมเนี่ยความเร็วเริ่มสูงอ่ะความเร็วโอ้โหความเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเตะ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 โอ้โหจะช้าไหมโอ้โหนี่มีนี่ด้วยอ่าช้ามากจะจะเอาไปไม่ต้องการเออผมจะบอกเออช่วยด้วยช่วยด้วยฉันเด็กช้ามาก speed speed player speed มี ศูนย์จุดเจ็ดห้า เองอ่ะมันหนึ่งละโอเค speed player speed คือแปลว่าความเร็วของผู้เล่นนั่นเองอ่ะโอ้โหจาก cooldown เออดีมาก cooldown นั่นนะช้าๆนี่แหละดีแล้วอืมอะไรโนมาคนเหมือนกันทุกคนเลยไม่โนอ๋อตรงนี้คือนี่อือหือแยงมันหาเลือดจริงกันนะโอเคไปแล้วรอดเกือบตายเกือบตายเฮ้เฮ้ตอนนี้เราคือคือไอ้ที่ผมบอก limit ตรงไหนว่า imposter นี่มันขึ้นตรงเนี้ยที่มันขึ้นศูนย์กับหนึ่งอ่ะนั่นแหละอาจจะเป็นเกิดการเกิดของ imposter การที่เราจะเป็น imposter หรือผู้แอบอ้างอย่างเงี้ยนานๆไปละรอนานไม่ไหวจะเล่นเป็น K-Max I want the K-Max โอเค you know K-Max K-Max อ่ะเอออ้าวไม่ต้องแบบเกิดตรงนี้เลยเหรอเราเกิดตรงนี้เลยมาโอ้โหไม่กลัวเด็กอ่ะได้ละอ่ะได้ละเราจะเป็นเขียวเขียวอ่อน light green นั่นเองนะอ่าโอ้ยมันแบบ light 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 โอ้โหทั้งมียศดาวนี้นี่ใช่เลยเพราะพวกกามาละ ยังไม่มา โอเคมาแล้ว ไม่ใช่เล่นดวงโอเค ได้ละคิมิก โอเคเรามารีวิวด่านต่อนั่นเองนะแล้วเราก็ทำพาร์ทไปทาร์ททาร์ทไปด้วย สต็อกไม่มีโอเครอด นี่อันนี้น่าจะอันนี้รีวิวไปแล้วใช่ปะหรือยัง ยังยังยังไอเหลืองอันตรายไอเหลืองอันตรายไอส้มเองด้วย เราต้องไปตรงอิเล็กอิเล็กอิ อะไรสักอย่างโอ้โห ไอฟ้าไอฟ้า ไอฟ้าไอฟ้าอ่อนโอเคมันทำอะไรกิจ เชื่อละ ไอฟ้าอ่อนไม่ได้เป็นแน่สีฟ้าอ่อน ไม่ได้เป็นแน่แต่ไอส้มไอส้มไอส้มอย่าอย่า โอ้โหต้องเข้าอย่างนี้อีก ไม่เป็นไรเออถ้าเกิดเราเป็นแบบคนธรรมดาแล้วเราจะเปิดประตูได้ไหมเอออยากรู้อ่ะ อ้าวใครตาย ไม่ใช่ผมแน่ โอ้โหสามคนว่ะ impostor มีสองโอเคมีผู้ โอเคบอกก่อนโอเค หรือเราจะบอกเคดีวะเคก็เขียนยังไง มันมาจากคือผมรู้ว่ามันมันเขียนยังไงเพราะว่าผมร้องเพลง My Day My Dreamer อะไรนั่นแหละ ใครดีใครดี skip ก่อนแล้วกัน โอเคเขียนก่อนมี skip แต่ โอเคไปแล้ว ซึ่งมี skip แปลว่าฉันขอข้ามนั่นเอง เฮ้ยมันบอกสีสี cyan cyan คือไม่ได้อ่านมันไม่ได้อ่านตรงตัวว่า cyan อะแต่กูก็ทักเรียนมันอ่านเงี้ย ไอ้ส้มว่ะ เยอะจะโอ้โห impostor คลิปจบแล้วเหรอ แล้ววิว เหลือแค่สามคน ไม่เป็นไร โฆษณาขึ้นแบบ โอเคมาต่อมาต่อตรง free play เนี่ยมันจะเยอะหน่อย ซึ่ง
คือผมจะบอกอะไรให้ว่าตรง free play เนี่ย มันไม่มีอะไรเพิ่มเติมนั่นแหละดีแค่ว่าเราสามารถเล่นได้นั่นเองเนาะแต่ไม่ใช้เน็ตแต่ มีอย่างเดียวคือ ไอ้พวกทั้งหลายแหละมันเดินไม่ได้
One, two, three, come on!